เขามาติดต่อค่ะแต่ใช้เป็นแอปหลุม
แอปหลุม
แบบว่าไม่มีตัวตน
ไม่มีตัวตนใช่ไหม แล้วในการที่เขามาให้เราโฆษณาเนี่ยมันได้ต่อครั้งหรือว่าเป็นต่อเดือน
หนูได้เดือนละ20,000ค่ะแล้วก็ค่าคอม
จ้า น้องนุ่นใช่ไหม สวัสดีครับ เดี๋ยวพี่เจอตัวก่อนนะพี่เราได้เอกสาร
ใช่
เนาะ
นี่เป็นหมายค้นของศาลอาญานะลงวันที่ 15 พฤษภาคม 67 นะครับ ให้ค้นคอนโดมาแขวงลาดพร้าวเขตลาดพร้าวกรุงเทพนะครับ เพื่อยึดมือถือนะครับคอมพิวเตอร์อุปกรณ์ที่ใช้ในการโฆษณาเว็บพนันออนไลน์นะครับ เราเคยโฆษณาไหม
เคยค่ะ
โอเค
แต่ไม่มีแล้วนะ
โอเค เดี๋ยวขออนุญาตค้นนะ
ค้นเลยค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตดูมือถือ
นี่เป็นเว็บไซต์พนันออนไลน์นะครับ
แล้วเรา ของนุ่นเนี่ย ใครเป็นคนชักชวนหรือว่าใครมาติดต่อเรา
เขามาติดต่อค่ะแต่ใช้เป็นแอปหลุม
แอปหลุม
แบบว่าไม่มีตัวตน
ไม่มีตัวตนใช่ไหม เดี๋ยวเปิดให้นี่อีกนะ แล้วในการที่เขามาให้เรา โฆษณาเนี่ยมันได้ต่อครั้งหรือว่าเป็นต่อเดือน
หนูได้เดือนละ20,000ค่ะแล้วก็ค่าคอม
1% ของที่เขามาเล่นพนันใช่ไหม
นี่ครับ
ใช่ก็ได้เดือนละ
ก็ผู้
ค่าคอมแล้วก็
จะมีการโฆษณาเว็บพนันออนไลน์
โฆษณาก็เดือนละ20,000ต่อเว็บใช่ไหม
มีการแปะลิงก์
แล้วกี่เว็บเลยที่
สองค่ะ
สองเว็บมีเว็บอะไรบ้าง
หนึ่งให้ดูค่ะเพราะหนูไม่ได้ดูชื่อ
ในชั้นจับกุมเราให้การว่า เมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้วเนี่ยปี 66เนี่ยก็คือมีเว็บไซต์พนันออนไลน์มาชักชวนเราให้เราโฆษณาเว็บพนันออนไลน์นะ ซึ่งในตอนนั้นเราก็ถ่ายแบบใช่ไหมครับ โดยค่าตอบแทนที่เขาให้ก็คือ 20,000 บาทต่อโพสต์30 โพสต์ก็คือแปะลิงก์โฆษณา 30 ครั้งนะครับ ก็จะได้เงิน 20,000 บาท แล้วก็จะได้เงินจากการ เป็นค่าคอมมิชชั่นจากการที่ลูกค้าเข้ามา สมัครโอนเงินหรือว่าเล่นพนันออนไลน์ก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะ เคยเห็นหน้าคนที่มาชักชวนเราโฆษณาไหม ไม่เคยเห็นหน้านะ
เรียบร้อย เสียชีวิต ตอนนี้ขอ รายงานสื่อหน่อยเจอละ
ต้องเดินเท้า
ไม่เดิน
ไม่เจอ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ